สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับราคาทองคำนะครับทำ new high รอบใหม่นะครับในรอบ เก้า ปีนะมันทะลุไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ แล้วก็เมื่อมันชนนะแนวต้านนะครับที่ผมคาดว่านะอาจจะมีการย่อลงมาในอย่างแรงนะครับก็ปรากฏว่ามันยังไม่มีสัญญาณนะครับมันยังรู้สึกว่ายังนิ่งๆอยู่นะครับ จึงทำให้น่าสนใจนะครับว่าราคาทิศทางทองคำเนี่ยมันจะขึ้นต่อหรือเปล่านะแต่ผมก็อย่างที่บอกนะครับก็อย่าเพิ่งไว้วางใจสำหรับผู้ที่จะลงทุนในระยะสั้นนะครับยังมีการเก็งกำไร เพราะว่ามันขึ้นมาสูงมากนะครับในช่วง ห้าหก วันนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่จะถือในระยะยาวนะซึ่งผมมองว่าถึงปลายปี หกสาม เนี่ย นะครับยังทิศทางยังขึ้นอยู่ แต่ส่วนในปี หกสี่ เนี่ยทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับต้องติดตามดูกันต่อไปเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับข่าวนะว่ามีวัคซีนมาแล้ว เราจะใช้การได้หรือไม่นะครับในปลายปี หกสาม นี้ไปถึงต้นปี หกสี่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ซื้อในระยะสั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันมีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าในแนว ต้าน หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับมันทะลุขึ้นมาแล้วและยังไม่มีสัญญาณในการเทขายนะจากนักลงทุนรายใหญ่หรือว่ากองทุนรายใหญ่นะครับ ก็ไม่แน่ว่าจะขึ้นไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะก็จะมีการย่อตัวลงมานะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่จะถือนะในระยะกลางนะผมใช้ว่าระยะกลางนะครับนะเดี๋ยวระยะยาวก็อาจจะสุ่มเสี่ยงเกินไปสำหรับหลายท่านที่เห็นราคามันขึ้นสูงแล้วนะครับใจจะตุ้มๆต่อมๆนะ เพราะตอนนี้ราคาก็ทะลุไปที่ สองหมื่นแปดพัน จะไปถึง สองหมื่นเก้าพัน นะหรือไม่หรือถึง สามหมื่น บาทนะครับต่อราคาบาททองคำไทยนะ แต่ว่าราคาตลาดโลกอะมันทำนิวไฮแล้วนะรอบใหม่เพราะว่า มันเคยสูงสุดนะครับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับในช่วงสิงหาคมปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งขณะนี้มันทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับดอลลาร์ต่อออนซ์ถือเป็นนิวไฮนะสูงสุดเป็นประวัติการณ์รอบใหม่นะครับของทองคำในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นราคาที่มันสูงเนี่ยทำให้นักลงทุนเนี่ยนะก็กังวลนะเพราะว่าซื้อไปราคาฮวบเนี่ย ท่ามกลางเศรษฐกิจแบบนี้หลายคนก็กังวล ผมบอกว่าถ้าเกิดเอ่อเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับนะกะว่าจะทำกำไรระยะสั้นเนี่ยตอนนี้ราคาสูง ในระยะสั้นนะครับที่อาจจะเสี่ยง เข้าไปจังหวะนี้นะครับไปที่แนวต้านพอดี ก็จะมีการย่อลงมาแรงนะลงมาที่ ยี่สิบ สามสิบ บางทีลงมาถึง ห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะ เพราะฉะนั้นตรงจุดเนี้ยนะผมบอกว่า สำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะครับ กลุ่มเก็งกำไรเนี่ยนะต้องระมัดระวังให้ดีนะเขาตั้งแนวต้านนะที่จุดไหน แต่เห็นวันนี้ก็ขึ้นมานะทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อย นะวันก่อนตั้งแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ก็ทะลุขึ้นมา อันนี้ทะลุมาถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับดอลลาร์ต่อออน ก็ยังไม่เห็นสัญญาณนะครับในการเทขายนะทำกำไรระยะสั้นนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับนะก็อย่าเพิ่งประมาทนะสำหรับระยะสั้น แต่ระยะกลางเนี่ยเนื่องจากว่าเหตุปัจจัยแวดล้อมทั้งหลายเนี่ยนะยังไปในทิศทางที่ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะปัญหาโควิด สิบเก้า นะครับที่ยังไม่ ซาลงในต่างประเทศนะครับ รวมถึงเรื่องของความขัดแย้งนะระหว่างมหาอำนาจนะครับสหรัฐและจีนนะเรื่องของการปิดกงสุลนะใน ประเทศสหรัฐเองและจีนก็สั่งปิดกงสุลสหรัฐในจีนเองนะความตึงเครียด ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็ทำให้นักลงทุนเนี่ย นะหันไปหาสินทรัพย์เสี่ยงที่เขาเรียกว่าหลุมหลบภัยนะยามมีภัยทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ย นักลงทุนก็หันไปทางด้านสินทรัพย์เสี่ยงหลุมหลบภัยนะที่พักพิงที่ปลอดภัยนั่นคือทองคำนะครับซึ่งมันพิสูจน์ตัวมันเองมา สี่พัน ห้าพัน ปีนะในประวัติศาสตร์ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นความรู้สึกของมนุษย์นะ ที่เวลามันมีภัยเนี่ยนะเขาต้องไปหาที่ปลอดภัยก็ไม่ค่อยมั่นใจนะในเรื่องของ สัญญาต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกระดาษ เงินกระดาษนะครับหรือว่าสัญญากระดาษต่างๆก็วิ่งไปหาสินทรัพย์ที่มันจับต้องได้ ซึ่งในประวัติศาสตร์โลกนะมันพิสูจน์ตัวมันเองมานะว่ามันเป็นสินทรัพย์นะที่ช่วยรักษาความมั่งคั่งนะให้ผู้ถือนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมุมมองที่ผมเห็นก็คือในระยะกลางอย่างน้อยๆนะครับภายในสิ้นปีหกสามเนี่ยทิศทางทองคำนะยังไปต่อ นะแต่ว่าในระยะสั้นต้องบอกว่าต้องระมัดระวังนะเพราะมันทะลุแนวต้านที่หนึ่งที่สองนะแต่มันอาจจะไม่ทะลุแนวต้านที่สาม อยู่ที่ตัวเลขประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ต่อออนนะครับก็จะมีการเทขายทำกำไรก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะเข้าในระยะสั้นต้องบอกจริงว่าตอนนี้มันเป็นวงรอบที่มันขึ้นสูงมันเหมือนกับคลื่นที่มัน ขึ้นสูงอะฮะนะมันก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นช่วงลงนะครับก่อนที่จะขึ้นรอบใหม่ จึงเล่าสู่กันฟังนะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสู่ช่อง ArjarnSek เสมอมาขอให้พินิจพิจารณาใช้สติปัญญาก่อนเราค่อยเชื่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ